สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องของ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู 24 วลีใน Pi Wallet กันนะครับนะบางคน มีหลายกระเป๋านะครับ สมัครให้หลายคนนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะญาติสนิทมิตรสหายนะครับ บางทีสับสนในเรื่องของวลี ไม่แน่ใจว่าวลี อันนี้เป็นของใครนะครับ เมื่อเราไปวางผิดวลีบางที กระเป๋าเราอาจจะโดนล็อกก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีเข้าไปดูดูอย่างไร นะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ Pi Browser นะครับคือตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นะเสร็จแล้วขั้นตอนการเข้าไปดูอย่างไร ตามไปเลยครับผม let's go
หลังจากเราเปิด Pi Browser ขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ให้เราไปที่ Wallet นะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ คลิปวิดีโอนี้ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ และปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า นะครับ บางคน ไม่ได้ทำไว้แต่ลืมวลีนะครับ เมื่อลืมวลีก็ไม่สามารถเข้าไปเอา วลีได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเคยปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ และปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า เราสามารถเข้าไปเอาวลีได้นะครับ คลิปนี้ผมจะ เข้าสู่ระบบด้วยการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือครับ รอสักครู่นะครับ นะ เมื่อเข้าสู่ระบบ Pi Wallet เรียบร้อยนะครับ สังเกตมุมบนขวามือ นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ระบบก็จะให้เราสแกนลายนิ้วมือนะครับ ทีนี้ให้สังเกต แสดงรหัสผ่านของฉันนะครับ ตอนนี้เราปิดไว้อยู่นะครับ ไม่ให้แสดงนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้แสดงนะครับ เราก็กดคำว่าแสดงนะครับ ไปกันเลย นะครับ เราก็จะเห็นวลีของเรานะครับ แสดงขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นวลีของเราแสดงขึ้นมาครับ ก็ทำการคัดลอก ไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ก็ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยุ่งยากทำได้ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าประเด็นหลักก็คือ การที่จะเข้ามาวลีได้เนี่ย จะต้องเข้าสู่ระบบได้ ซึ่งการเข้าสู่ระบบ มี 3 อย่างคือ ใช้วลีในการเข้าสแกนลายนิ้วมือหรือสแกนใบหน้านะครับ แต่ถ้าใครเคย สแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้าแต่ว่าลืมเก็บวลีก็สามารถเข้ามาวลีได้นะครับ
ครับเป็นไงครับเพื่อนๆนะครับ วิธีเข้าไปดูวลีของเราเนี่ยครับ ไม่ยากใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ย สมัครให้หลายคนนะครับสมัครให้คนในครอบครัวนะครับบางทีวลีอาจจะสับสนนะเราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้ว่าวลีอันนี้ใช่ของเราหรือเปล่านะป้องกันการโดนล็อกของกระเป๋านะครับ นะก็ เพื่อนๆดูคลิปที่แล้วนะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสร้างสรรค์ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ